นายนิติกรแก้วโตหรือทนายเจมส์พาคู่กรณีท็อปณัฐกร ดารานักบู๊ขึ้นศาลแขวงพระนครเหนือเพื่อสืบพยานกรณีถูกดาราหนุ่มทำร้ายร่างกาย โดยการบีบคอโดยทนายเจมส์เผยว่าวันนี้เป็นการนัดสืบพยานฝ่ายผู้เสียหายแต่จำเลยยังไม่ได้ถามฝ่ายค้านคงใช้เวลาอีกสักระยะซึ่งวันนี้มีการสืบพยานสี่ปากมีผู้เสียหายพนักงานโรงแรมพนักงานสอบสวนและแพทย์ส่วนคดีจะออกมาทิศทางใดนั้นไม่ขอตอบทนายเจมส์ยังกล่าวต่อไปว่าที่ผ่านมาจำเลยไม่ได้แสดงความประสงค์จะไกล่เกลี่ยเพราะมองว่าตัวเองไม่ผิดซึ่งจะปฏิเสธและเบิกความยังไงก็ได้ตามสิทธิ์ที่จะทำได้สิ่งที่เขาพูดกับหลักฐานที่เรามีอะไรจะมีน้ำหนักมากกว่ากันอันนี้เป็นดุลยพินิจของศาลส่วนตัวไม่กังวลและมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีส่วนในเรื่องค่าเสียหายมีการเรียกไปประมาณ สามแสน บาทซึ่งเป็นตัวเลขที่ประเมินค่าไม่ได้ เมื่อเทียบกับสภาพจิตใจของผู้ถูกกระทำแต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลที่จะวินิจฉัยว่าตัวเลขที่เรียกไปเหมาะสมมากน้อยเพียงใดสำหรับการดำเนินคดีมีสองส่วนทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งในคดีอาญามีการดำเนินการสองข้อหาคือทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนี่ยวทนายเจมส์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าในเรื่องความเป็นสามีภรรยาแฟนกันต่อให้จดทะเบียนสมรสก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายกันขนาดคุณมีทะเบียนสมรสถ้าเมียไม่ยอมคุณยังข่มขืนเขาไม่ได้เลยอยากให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันอะไรที่คิดว่าทำให้กระทบกระเทือนสิทธิของคุณให้ใช้สิทธิตามกฎหมาย อย่าไปใช้ความรุนแรงเพราะอาจจะมีคดีอื่นๆติดตามมาก็ได้เพียงแต่อารมณ์ชั่ววูบ ด้านคู่กรณีกล่าวว่าในคดีนี้ใช้เวลามาปีกว่าแล้วมันเลยคำว่าไกล่เกลี่ยไปแล้วตอนนี้ต้องต่อสู้ด้วยพยานหลักฐาน ในชั้นศาลตอนนี้ยังนึกถึงเหตุการณ์ที่เขาทำเราอยู่ ซึ่งใครก็ตามไม่ควรโดนทำร้ายร่างกายมีอะไรก็คุยกันทุกวันนี้ต้องกินยาสวดมนต์เพื่อให้นอนหลับจิตใจสงบในเรื่องคดีไม่ได้กังวลอะไรเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ก่อนหน้าที่มีคนบอกว่าเรามีเจตนาที่จะถ่ายคลิปแบล็กเมย์ยืนยันว่าเสียใจปกติเราก็ถ่ายแบบนี้มาตลอดแต่ไม่เคยเอาไปเผยแพร่ในที่สาธารณะซึ่งเป็นปกติที่เราจะถ่ายแฟน ถ้าไม่ใช่แฟนเราก็ไม่ถ่ายต้องถามว่าเจตนาที่กลัวเพราะอะไรหากคบเราเพียงคนเดียวตอนนี้ก็ยังมีรูปที่ถ่ายคู่กันเก็บไว้หลังเกิดเรื่องอีกฝ่าย ไม่เคยมีการติดต่อมาแสดงความรับผิดชอบ